สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาพรีวิวแกะกล่องมือถือแบรนด์น้องใหม่นะครับ Tecno Mobile ครับ เป็นแบรนด์ที่เพิ่งเข้ามาทำตลาดในไทยได้ไม่นานนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำขายในยุโรปมานานแล้วนะครับ แล้วก็เป็นสปอนเซอร์ของทีมแมนซิตี้ลีกดังในยุโรปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของในกล่องกันครับ อาจจะสเปซสปะหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเลยว่าหนึ่งก็มีใบคู่มือสองใบนะครับ ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ ถัดไปก็เป็นเคสใส เป็นสายชาร์จ ข้างบนเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จ แล้วก็แถมหูฟังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู preview รอบตัวเครื่องกันครับ อันนี้ผมก็จะให้ดูขนาดนะครับ ระหว่าง vivo วาย เก้าหนึ่ง เครื่องเก่าของผมนะครับ กับ Tecno pova สอง นะครับ หน้าจอ หกจุดเก้า นิ้วนะครับ นี่ก็คือขนาดเป็นแบบนี้เลยนะครับ ความต่าง ภาพมันจะไม่ค่อยชัดนะทุกคน เพราะผมก็ไม่ใช่มือโปรเนาะ แต่อยากรีวิวให้ดู ฝาหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่าขอบเครื่องเนี่ยจะเป็นเฟรมโลหะ ซึ่งผมชอบมาก ผมว่ามันดูพรีเมียมดีนะครับ น้ำหนักก็ค่อนข้างหนักเลยนะครับ เพราะว่าแบตเขาให้มา เจ็ดพัน นะครับ ความหนาของเครื่องผมให้ไม่หนามาก พอพอรับได้นะครับ แต่จะถูกใจตรงที่ขอบเครื่องเนี่ยเขาทำเป็นเฟรมโลหะ ซึ่งบางเจ้าเนี่ยเรท ห้าพัน เนี่ยส่วนมากจะทำเป็นขอบพลาสติกมานะครับ ซึ่งจับถือแล้วมันดูไม่ค่อยหรูหรานะครับ อันนี้ผมผมขอชมเลยว่าผมชอบมากนะครับ ครับ นี่ก็สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ใครสนใจหรือว่าลังเลเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ซื้อใช้นะ จากการที่ผมใช้เนี่ยเรื่องการทัชสกรีน หรือการเล่นโซเชียลอะไรเนี่ย ผมบอกเลยว่าลื่นไหลนะ ผมเคยใช้แบรนด์ใหญ่ในห้างที่มีมานานแล้วเนี่ยในเรท ห้าพัน เนี่ย ผมบอกเลยว่ามีหน่วงมีช้ากว่ากว่าตัวเนี้ยมีมีแน่นอนนะครับ ก็อันนี้ฝากไว้นะครับ เขาประกันเป็น หนึ่ง ปีบวกกับอีก หนึ่ง เดือนนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้มีสปอนเซอร์หรือหน้าม้านะเนี่ย ผมซื้อใช้เองนะ เดี๋ยวเอาใบเสร็จให้ดู ขอเบอร์ชื่อแป๊บหนึ่ง อ่ะดูครับ จะหาว่าผมโกหก นี่นะครับ ซื้อใช้เองนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวผมก็ไปแล้วกินข้าวก่อน สวัสดีครับ